บูชาครูบาอาจารย์ พร้อมทั้งหลวงพี่หลวงพ่อสามเณรทั้งหลาย ในช่วงนี้ญาติโยมมีการทำมาหากินอย่างฝืดเคือง อย่างลำบากลำบน แต่ก็มีความจำเป็นว่าจะต้องทำบุญทำกุศลใส่บาตรอย่างเดิม ถึงแม้ว่าจะอัตคัดขัดสน แต่ก็ยังไม่นึกถึงการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติกันต่อๆ มา เหตุนั้นพวกเราเป็นเนื้อนาบุญ เมื่อมีโยมลำบากมาก เราเองก็จะต้องทำความเพียรมากขึ้นอีก เพราะว่าสิ่งที่ญาติโยมมาใส่บาตรนั้น มีความหายาก มีความอึดอัด มีความฝืดเคือง เหตุนั้นเราก็จะต้องทำสมาธิ บำเพ็ญภาวนา เล่าเรียนศึกษาให้เข้มข้นมากกว่าเดิม เพราะว่าเมื่อโยมมีความตั้งใจมาก หากินด้วยความลำบาก เราเองก็จะต้องเป็นผู้ที่มีศีล มีธรรม ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีมากยิ่งขึ้น ทำความเพียรให้มากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ไม่เป็นบาปแก่เรา เราจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ของโยม ญาติโยมก็เหมือนกัน เราก็อย่าไปโทษใคร เพราะว่าเขามีเศรษฐกิจอย่างนี้กันทั่วโลก ข้าวของแพง เราก็ต้องมีความประหยัด มีความมัธยัสถ์ มีความเพียรมากกว่าเดิม ซึ่งเมื่อก่อนเราก็อยู่กันสบายๆ แต่เมื่อสถานการณ์โลกมีความเปลี่ยนแปลง เราก็จะต้องมีการปรับตัว ไม่งั้นเราก็จะอยู่ไม่ได้ เหตุนั้นต้องรู้จักใช้ รู้จักจ่าย เราจะสุรุ่ยสุร่ายซื้ออะไรก็แบบเมื่อก่อนก็ไม่สมควร คนที่เป็นลูกเป็นหลาน เราเคยขอตังค์พ่อขอตังค์แม่ เห็นว่าท่านมีเงินอยู่กับเงิน เราก็ใช้จ่ายตามสะดวก มีมือถือ อยากกินขนม อยากเที่ยว อยากเตร่ แต่ปัจจุบันเราทำแบบเมื่อก่อนไม่ได้ ต้องเห็นใจความเหน็ดเหนื่อย ความลำบาก ยากแค้นของพ่อแม่หรือผู้ที่หาตังค์ให้เราใช้ สิ่งใดที่เราจะต้องลดภาระค่าใช้จ่าย เสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้ เราก็ควรที่จะต้องมีความระมัดระวังลดลงครึ่งหนึ่ง และมีกิจการอะไรที่พอเราจะช่วยท่านได้ก็จะต้องช่วย เพราะว่าท่านขาดกำลังใจไปเยอะ พอเศรษฐกิจตกลงเนี่ย เราก็ต้องมีความเข้าอกเข้าใจพ่อแม่ ที่จะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อเรา เรามีอะไรเราก็ใช้ไปก่อน ไม่ต้องไปฟุ้มเฟ้อ ไม่ต้องไปขวนขวายมากนัก หรือหนทางใดที่เราจะมีทาง แสงสว่างจะช่วยเหลือท่านได้ เราก็จะต้องหาทางอีกวิธีหนึ่ง ไม่ว่าจะงานอะไรเราก็ไม่ต้องเลือกแหละ แต่ต้องเป็นงานที่ถูกกฎหมายบ้านเมืองไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม เราก็จะต้องเร่งรีบท่าน โดยเฉพาะ คำพูดคำจาวาจาที่เป็นเครื่องเสียดแทง ที่เป็นเครื่องตัดกำลังใจ ไม่เพิ่มกำลังใจให้พ่อแม่เราควรจะเว้น หรือพ่อแม่ที่ มีหนี้มีสินอาจจะมีความอึดอัด บางทีเราใช้คำพูดรุนแรงกับลูก กับเพื่อนกับโยมกับลูกค้า เราก็ควรที่จะต้องลดต้องมีความระมัดระวัง ซึ่งรายรับน้อยอยู่แล้ว ถ้าเรามาเสียกำลังใจเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของเราทางคำพูดคำจาของเรา เราก็จะยิ่งมีความทุกข์มากไปอีก เหตุนั้นต้องคิดว่าเป็นเรื่องปกติ อยู่ประจำของธรรมะของโลกที่ไม่มีแต่เราเท่านั้น อย่างน้อยเราก็จะต้องรักษาชีวิตไว้ รักษาความดีด้วย รักษาชีวิตของเราด้วย ให้พ้นจากเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอัตคัดตรงนี้ไป ต่อไปแล้วเมื่อสถานการณ์โลกดีขึ้น เราก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมมีความเป็นปกติ ได้พาลูกพาหลานได้กินได้เที่ยวได้เก็บเงินสร้างบ้านเรือน ทำชีวิตให้มีความสุขเป็นปกติ เหมือนเดิม เหตุนั้น โลกมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติธรรมดา เราจะต้องมีความ เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะทั้งพระ ทั้งเณร ทั้งศาสนาก็ให้กำลังใจอธิษฐาน บุญให้กับบรรพบุรุษอธิษฐานบุญให้กับ เทพเทพารักษ์ต่างๆที่จะช่วยมนุษย์ให้หาทางออกได้ไม่ฝืดเคือง ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้คนที่มีความทุกข์ ได้หมดทุกข์ หรือคนที่มีความลำบากได้หมดความลำบาก เพราะว่าชีวิตพระเหล่านั้นก็มีความเกี่ยวโยงกับญาติโยม เมื่อโยมมีความลำบากอัตคัดขัดสน พระก็จะต้องมีความ อดทนมีความเสียสละมีความมัธยัสถ์ตาม ซึ่งตอนนี้เรามีน้อย เราก็อย่าไปทำมากให้เดือดร้อน เอาแค่พอมีพอกินพอจ่ายนะวัดก็ไม่กวนญาติโยมมาก นะเมื่อมีค่อยทำบุญไม่ใช่ว่าเรารับปากอะไรกับพระแล้ว เราก็จะต้องหาให้ได้จนเป็นที่เดือดร้อน เป็นที่อึดอัดก็ผิดคำสอนของพระพุทธเจ้า พระเจ้าท่านว่าเราทำบุญเนี่ยเราจะต้องไม่เดือดร้อน ไม่ใช่ เขาทำมาก็จะต้องทำ ไม่มีก็ต้องทำ ไม่มีก็ต้องกู้ยืม นั่นเป็นสิ่งที่ผิด อย่าเที่ยวทำ เจริญพร